สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็พบกับน้องเฟิร์นแล้วก็ส่วงนะคะ วันนี้จะมาแชร์หนังสือเรื่อง The Big Magic พลังวิเศษของคนธรรมดานะคะ เขียนโดยอลิซาเบธ กิลเบิร์ต ตอนซื้อเล่มเนี้ยมา เราอะอ่านปกหลัง คือเราอะเคยเคยเหมือนได้ยินคนพูดถึงเล่มเนี้ยแบบเยอะมาก แล้วก็เลยไปอ่านปกหลังว่าแบบเอามันยังไง อ๋อ เรานึกว่าเขาจะเขียนเหมือนเป็นแบบหนังสือแบบ how to แบบ how to จ๋าๆเลยอะกลายเป็นว่าแบบเขาเล่าค่อยๆเล่าเล่าเล่าไปเรื่อยๆว่าแบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ มันจะมันมีคนคนนึงนะแบบตัดแบบตัดความกลัวในใจออกไปเพื่อไปไปทำสิ่งหนึ่งคนแรกที่เขาอยู่เนี่ยเหมือน ตัดความกลัวออกไป แล้วฉันจะกลับไปเล่นสเก็ตแม้ว่าฉันจะแบบมีอายุแล้วก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เล่นมานานมากแล้วเขาก็เครียดกับแบบชีวิตเขาเขารู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยแต่พอเขากลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งเหมือนเขาต้องหัดหัดใหม่แล้วเขาก็ไม่ได้สนว่าคนในลานสเก็ตอะ
ใช่ใช่ หัดใหม่หมดเลย เออจะมองเขายังไง
จะมองเขายังไงแต่ว่าเขาสนใจแค่ตอนเนี้ยเขามีความสุขแล้วเขาก็เหมือนได้แบ่บปลดปล่อยกับสิ่งที่เขาทำ
ใช ก็คือหนังสืออะค่ะเขาจะแบ่งเป็นหกหัวข้อเนาะมีความกล้ามนตาการอนุญาตไม่ลดละความไว้ใจแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันไปทีละหัวข้อแหละว่าแบบเหมือนแบบเอออย่างอย่างหัวข้อที่เฟิร์นชอบที่สุดคืออะไร
เฟิร์นชอบความกล้า
เฟิร์นชอบความกล้าทำไมถึงชอบความกล้า
เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าได้ ใช่เหมือนที่เขาบอกว่าเรากลัวที่จะทำสิ่งสิ่งหนึ่งแต่ว่าถ้าเรากลัวไปเรื่อยๆเราก็จะไม่ได้ทำสิ่งสิ่งนั้นสักทีอะไรเงี้ยไม่ใช่มันไม่ได้หมายความว่าเรากลัวไม่ได้เรากลัวได้แต่ว่าในความกลัวเราก็ต้องแบบพกความกล้าไปด้วยในการลองทำสิ่งสิ่งนั้นดูก่อนอะ
ก็ชอบความกล้าเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเหมือนเขาเขาไม่ได้สอนให้เราแบบว่ากล้าออกไปเลยแต่เขาจะสอนให้เราบอกว่าทำไมเราจะต้องกล้าแล้วเหมือนแบบสอนว่าแบบเออเราจะจัดการกับความกลัวอย่างเงี้ยยังไง
เฟิร์นชอบแค่อันที่เขาบอกประมาณว่าแบบเราลองเปลี่ยนความกลัวให้มันเป็นความกล้าที่จะทำมันออกมา
เราชอบบทบทที่เขาบอกว่าขับรถที่เหมือนเราเอาความความกล้าไปด้วยแต่ว่าเราก็พกความกลัวไปด้วยข้างหลังเหมือนแบบเออมันทำให้เราทำอะไรแล้วจะเราจะระวังขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบระแวงว่าแบบฉันจะไม่ทำ
ใช่เพราะว่าคนส่วนมากที่เขาบอกคนส่วนมากจะมีความคิดที่กลัวกลัวว่างานจะออกมาไม่ดีกลัวว่าเราจะทำสิ่งสิ่งนั้นไม่ดีมันเลยทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไรกับมันสักอย่างอะไรเงี้ย
อืม แล้วมีอะไรที่แบบอยากจะบอกแบบเออสมมุติใครสักคนที่สนใจแบบเอ้ยหนังสือเล่มนี้
ก็สนุกดีเพราะว่าเขาเขียนเป็นเหมือนเรื่องเล่า ใช่ก็เลยจะไม่น่าไม่น่าเบื่อแล้วก็อ่านได้เรื่อยๆ
เออเราก็ชอบเราชอบเราชอบที่เขาเหมือนแบบแบ่งหัวข้อว่าเออเนี่ยเป็นความกล้านะแล้วเขาก็จะเล่าเรื่องแบบว่าความกล้า A B C D อย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบว่ามันจะต้องมีเรื่องนึงที่ relate กับเราว่าแบบว่าเอออันนี้แหละฉัน
ใช่ แล้วเป็นหัวข้อที่เขาเป็นการตั้งชื่อหัวข้อที่เราเข้าใจง่ายอะเราไม่ต้องเอาไปแปลอีกรอบหนึ่งแล้วก็หัวข้อย่อยในหัวข้อใหญ่มันเป็นเรื่องที่คนที่อ่านสามารถเจอเรื่องที่มันเข้ากับตัวเองได้อยู่ในนั้นน่ะ
ใช่ไหมชอบอะไรมากที่สุด
เฟิร์นชอบความกล้า
เราก็ชอบความกล้าเหมือนกัน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เฟิร์นชอบหนังสือเล่มนี้เพราะว่าเขาบอกว่าทำเหมือนทำอะไรโดยที่เราไม่ต้องสนใจผลลัพธ์แบบพี่ส่วงใช่ไหม
ใช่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 เพราะว่าบางทีเรากังวลว่าเหมือนแบบเฮ้ยถ้าถ้าทำวันนี้ออกไปแล้วห่วยอ่ะเราก็เหมือนแบบเอ้ยจะทำไม่ทำจะทำไม่ทำ
มันจะออกมาดีไหม ใช่เราแค่มาหยุดตรงกลางแล้วคิดว่าเราแค่ทำสิ่งสิ่งเนี้ยให้มันออกมาดีที่สุดอันนั้นนะคือความสุข
ใช่
ผลลัพธ์มันไม่ใช่ความสุข
ใช่
มันกลายเป็นว่าถ้าเราแบบมัวแต่สนใจแต่ผลลัพธ์แล้วก็มันไม่ใช่ความสุขเลยอะแต่ว่าถ้าเราทำวันนี้ให้มันดีที่สุดมันออกมาดีที่สุดเราก็จะมีความสุขแล้วก็พอใจแล้วว่าเอออันเนี้ย
มีความสุขกับแบบเออ process ของมัน
มันดีแล้วมันเป็นหนังสือที่เขาอยากให้เรารู้จักการเปลี่ยนแปลงแต่คือไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบหักดิบอะเป็นการเปลี่ยนแปลงทีละนิดเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ๆเป็นเรื่องง่ายๆที่เราสามารถทำได้เลยอะ
อืม
เหมือนหนูกลัวที่จะขับรถก็แค่ลองขับรถหรือว่าอยากทำงานก็คือแค่ลองทำ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีอีกบทหนึ่งเฟิร์นไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในบทไหนที่เขาบอกประมาณว่าเขาอยากจะทำงานงานชิ้นเนี้ยแต่เคยมีคนทำไอเดียนี้ไปแล้วแล้วอลิซาเบธก็บอกว่าแต่งานที่เขาเคยทำมามันไม่ได้ออกมาจากงานสร้างสรรค์ของเราถ้าเออก็คือมันก็รู้สึกว่าก็จริงของเขาถ้าสมมติว่าเรากลัวว่าแบบมันจะไปซ้ำกับคนอื่นหรือว่ากลัวที่มันจะแบบออกมาไม่ดีเราก็จะไม่ได้ทำมันอะ
อ่ะ เออสุดท้ายเราก็จะได้แต่คิดอยู่ในหัว
คิดว่าเออเนี่ยมันเคยมีคนทำแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีแต่ว่างานที่เขาทำมันไม่ได้ออกมาจากเรา
โอ้ อืม
เราทำออกมาเราอาจจะมีความสุขมันมันจริงๆมันไม่เหมือนกันหรอกแต่เราแค่กลัวว่ามันจะออกมาเหมือนกันเฉย
มันจะซ้ำแล้วก็เหมือนคนจะไม่แบบยอมรับเพราะพี่อะรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้สำหรับพี่อะเป็นเหมือนแบบ timeless อะหมายว่าเราเวลากลับมาอ่านมันจะไม่ต้องแบบต้องนั่งอ่านหนึ่งถึงสิบอะแต่เราสามารถแบบพลิกแบบเฮ้ยวันเนี้ยเราหมดไฟอันเนี้ยเราแบบสามารถเลือกเลือกเลือกบทที่มันแบบ
ๆอืม อ่าน
relate กับเราตอนเนี้ยมาได้ชอบอันที่เขาเล่าเรื่องอ่าที่บอกว่าให้เราเป็นถังเปล่าอะชอบชอบตอนที่เขาพูดว่า กวีมือใหม่ก็เหมือนคนที่หย่อนถังลงไปในบ่อน้ำเพียงครึ่งทาง มันเหมือนแบบเหมือนเขาทำให้เราเห็นภาพว่าเออเวลาเราเอาน้ำขึ้นมา กว่ามันจะแบบถึงก้นบ่อ กว่าเราจะตักน้ำกว่ามันจะขึ้นมาทุกอย่างมันแบบ take time อะ แล้วถ้าเราอยากจะแบบได้น้ำขึ้นมาเยอะที่สุดอะถังที่ลงไปอะมันจะต้องเป็นถังที่ว่างเปล่า มันถึงจะแบบได้อะไรกลับมา มันเหมือนเวลาแบบเราจะไปแบบทำอะไรสักอย่างหรือตั้งใจทำหรือตั้งใจเรียนอะไรสักอย่าง เราต้องแบบพยายามทำแบบ ให้เราเป็นถังถังที่ว่างเปล่า กำจัดแบบสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้ได้ ให้ได้ความรู้หรือให้ได้อะไร หรือน้ำในในที่นี้เขาแทนว่าน้ำกลับมาให้ได้เยอะที่สุดอะ แต่การที่เราอยากได้น้ำเยอะอะตอนตอนเราดึงกลับอะ เราก็จะต้องเหมือนใช้แรงเยอะอะคือมันมันเห็นภาพไปหมดเลยว่า
อืม
เออมันเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าผลที่ได้กลับมามันก็จะเยอะตามแต่มันก็จะเหนื่อ่ย
จะจะใช ใช่ แต่มันก็จะคุ้มค่าเหมือนแบบ เออ ถ้าเราแบบ ตักแบบอยากตักน้ำแบบไม่หนักมากอะ กว่ามันจะได้หนึ่งถังอะเราอาจจะต้องใช้แบบยี่สิบรอบอะ
อืม
แต่คือบางคนเลือกที่จะทำอย่างนั้น เพราะว่าเขาไหวแค่นั้นอย่างเงี้ย แต่บางคนเลือกจะตักน้ำเต็ม แต่พอจะตักน้ำเต็มอาจจะไปได้ช้าหรือไปได้แบบ
ทีละนิดอืมใช่
ทีละนิดเอออย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะแบบผลลัพธ์มันอาจจะแบบเหลือแค่สิบรอบ ก็คือ มันจะต้องแบบหาว่าเราเราจะเป็นคนที่ตักน้ำ เร็วหรือตักน้ำช้า อย่างเงี้ย เพราะว่าสุดท้ายปลายทางมันก็คือน้ำในถัง
น้ำในถัง อ่ะแล้วก็เฟิร์นก็ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาพยายามจะ สอนให้เราเหมือนไม่ได้เป็นคนที่โฟกัสอยู่ที่แบบจุดจุดเดียวคือเหมือนที่พี่ส่งบอกคือเราเริ่ม ยังไงอะปลายทางมันก็เป็นเป้าหมายเดียวกัน
มันอยู่ที่วิธีการเนาะ
ใช่ที่วิธีการคือถามว่าเราจะยอมเหนื่อยตอนนี้ทีเดียวแต่ว่าเหมือนที่บอกการตักน้ำขึ้นมาเยอะมันก็เสี่ยงมากกว่าการที่เหมือนเราค่อยๆ
ทีละนิด
ทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ถ้าใครแบบรู้สึกแบบ มันเป็นพลังวิเศษจริงๆเขาคือเขากำลังจะเล่าแบบว่าเรื่องยิ่งใหญ่ที่ทำโดยคนธรรมดา ซึ่งเรื่องยิ่งใหญ่มันไม่ได้ต้องแบบว่าฉันต้องได้รางวัลโนเบล ฉันต้องแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์ออกไปนอกโลก แต่เรื่องยิ่งใหญ่บางสำหรับ มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ในใจเราอะ
แล้วก็ สำหรับเล่มเนี้ยเฟิร์นคิดว่าเขาก็ทำให้เรารู้ว่าคือทุกอย่างมันได้มาเราต้อง มันต้อง พยายามคือเหมือนที่เขาบอกว่าเราจะขึ้นไป
เนาะ
บนยอดเขาหรือเราจะทำอะไรคือเราต้องพยายามมันจะมีอุปสรรคอยู่แล้วในการใช้ชีวิตให้เรามาเจอไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบหัวข้อที่เขา list มาเหมือนความกลัวความไม่มั่นใจในตัวเองความแบบไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยมันทุกอย่างมันคืออุปสรรคการที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายมันก็จะมีตัวพวกเนี้ย เข้ามาเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นด่านด่านหนึ่งอะให้เราผ่านแต่ว่าถ้าเราผ่านมันไปได้เราก็จะไปถึงจุดจุดนั้นได้แต่ว่าเฟิร์นว่าเราอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับว่าบนยอดเขาจะมีอะไรอะ
เป็นด่าน ให้เราเคลียร์ เออไม่ต้อง
เราแค่โฟกัสแค่เราจะไปถึงตรงนั้นยังไงให้มันปลอดภัยที่สุด
ก็คือถ้าใครนะคะเหมือนแบบกำลังหมดไฟ เราแนะนำอันนี้ว่าแบบเออมันน่าจะช่วยได้ว่าแบบเพราะว่าเรื่องที่เขาเล่าไม่ใช่เรื่องของแบบของคนเด่นคนดังอ่ะมันเป็นเรื่องแบบ
ของคนทั่วๆไปที่เราสามารถเข้าถึงได้แล้วก็หัวข้อที่เขายกมามันคือหัวข้อที่เฟิร์นคิดว่ามันสามารถ
คนทั่วไปเลย
relate กับทุกคนได้อาจจะไม่ทุกหัวข้อ แต่ว่ามันก็จะมีอย่างน้อยประมาณ
ต้องใช่ต้องโดนเราบ้างแหละ
ทุกบทอะเราก็จะอ่านแล้วเออใช่มันมันจริง
สำหรับใครนะคะที่สนใจเรื่อง Big Magic พลังวิเศษธรรมดาหรือใครที่ต้องการหนังสือที่เติมกำลังใจเติมไฟให้เรานะคะก็อย่าลืมสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปเลยแล้วก็มาติดตามกันต่อนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นใครแล้วก็มาอ่านหนังสือเรื่องอะไรให้ทุกคนฟังวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย